สวัสดีครับ พ้อกันอีกคือเก่าครับ ทีมงานบ้านสวน มาแล้ว มาแล้ว ช่างหนุ่ยเป็นไง
โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนครับ ฮ้อนครับ
ถึงไหนแล้วช่างฝ้า โอ้ กำลังยิงฝ้าครับ เดี๋ยวก็เย็น เดี๋ยวก็เย็น เฮ็ดหยังนี่น้อย
ว้าว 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 ว้าว
เอ้า ที่หล่อว่าเมื่อคืนนี่ เออ
บ่หล่อ
นี่มา
บ่หล่อ
คิดฮอดบ้านมาติ ได้ยินข่าวว่าคิดฮอดบ้านมาติ
แล้ว คิดฮอดบ้านแล้ว
นี่ครับ ช่างน้อย
บ่แม่น บ่บอกคนอื่นดอก
ช่างน้อยยังก่อนฉายา
ดากเหล็ก
ช่างน้อยดากเหล็ก นี่ครับ ช่างน้อยดากเหล็ก สวัสดี FC นั่น สวัสดีกัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ ช่างน้อยดากเหล็ก อันนี้ช่างหนุ่ยดาก อันนี้ช่างหนุ่ยดากนั่นนี่
ช่างหนุ่ยขี้แข้ว
ช่างหนุ่ยขี้แข้ว ไปมึงชมภายในครับ งานฝ้ากำลังลง
ช่างสีกินทั้งโบย
สีนี่ครับ งานสี ผิดกันจักเทื่อแล้วมื้อนี้
ว่าแต่ผิดอยู่ ว่าแต่คุยกัน
เออ ว่าผิด ว่าผิด ดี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  มื้อนั้นหาเทื่อเนาะ มื้อนี้
เครียดกันแต่ผมก็ว่าแต่เว้ากัน
เห็นว่าเดี๋ยวโทรศัพท์เสียน้ำมันบ่ โอ้ย เครียดเลยเมีย เดี๋ยวโทรศัพท์เสียน้ำ อันนี้ช่างไฟครับนี่ ช่างยา แล้วนะเฮามื้อนี้เนาะ ไฟเนาะ บ่พอ นอนอยู่ก็แล้วอันบ่ นอนก็ถึกตื่นก่อนนี่นั่น ครับ ภายในครับ ทาสีแล้วครับนี่ ช่างเอี้ยง ช่างเอี้ยงคือช่างอัวก็ ช่างอัวคือช่างเอี้ยงก็
เอื้อง
เอื้อง โอ้ ช่างเอื้อง นั่นช่างยา ช่างไฟครับนี่ สั่งโดยตรงมาจากกาฬสินธุ์ เดี๋ยวกาฬสินธุ์ ให้สองคนครับ นี่สองคนครับ ภรรยาเพิ่นครับนี่ ผิดกันว่าเฮ็ดงานนำกัน บ่ผิดกันดอกเนาะ บ่ผิดกันก็เว้ากันเนาะ แม่มแม่มดีแล้วนะ มาชมครับ ไปเรื่อยๆ นี่รองพื้นให้เบิดแล้วครับนี่ เดี๋ยวไล่ฝ้าไฟ ระบบทำไฟทำอะไรก็จะเสร็จแล้วครับนี่ เดินไปเบิดแล้วครับ ได้ไล่ทำฝ้าอยู่ครับ นี่ห้องน้ำ ครับ ช่างน้อยดากเหล็กครับนี่ เฮ้ย สวัสดีครับ ช่างหนุ่ยบุญเหลือ
ตาพอดี สีตาน้อย
<laughs> เอาตาหน่อย เอาตาหน่อยพอดี
สีตาหน่อยพอ
กินข้าวคิดฮอดบ้านคิดเมียพอดีป่ะ เห็นปะ
คิดฮอดอยู่บ้าน
คิดฮอดเมียแล้ว
คิดฮอดบ้านซื่อๆ แต่ว่าบ่คิดฮอดเมีย
บ่คิดฮอดเมีย
เออ อันนี้ ช่องลงยูทูบด้วยนี่ เดี๋ยว เออ มีคนติดตามอยู่นะนี่ เออ ลูกเมียเจ้าติดตามอยู่เลยนี่ จังหน่อย เออ จะว่าบ่คิดฮอดเหรอ ระวัง <laughs> มาต้องมาก็อยู่บ้านสิล่ะ
ไปนอนอยู่หัวบันไดเนี่ย จ้างก็บ่ได้นอนในเฮือน
โอ้
จะได้นอนอยู่หัวบันได
ภายในครับ ภายนอก ก็จะเป็นแบบนี้
เอายิ่งไอ้ก้อนนั่น
ฝ้าแล้วๆ ครับ งาม
เดี๋ยวปาดหัวจักหน่อยเดี๋ยว เขียนห่อ
ดันเข้ามาติล่ะทางนี้
ได้บ่นี่ คันซั่นนี่ ถ้าหมดที่ลง อยู่ขึ้นไปที่บ่
ช่างหนุ่ยกำลังทำฝ้าครับ ช่างยากำลังทำสี ช่างเอื้องกำลังทาสีครับ เอาครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ